ลงมาเบิ่งนี่
โอ้ย นี่ครับ โอ้ เบิ่ง
มีดอกใหญ่
หลายดอก
ดอกใหญ่อยู่เทิงพี่ พี่ พี่ พี่
มานี่บ่พ้อ โอ้ เห็นแต่นี่เราบ่เห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สาวผู้ไทยกลับมาไต่เห็ดระโงกคือเก่านะคะวันนี้สาวผู้ไทยอยู่ที่ตำบลกกตูม
ครับ
อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับ เนาะ ออกภูแล้วครับตอนนี้
แม่นค่ะ แต่ว่าภู
ออกบ่หลาย พี่น้องเอ้ย เอา เคยจอบหม่องใดก็ไปจอบหม่องนั้นละเด้อ นี่ พอแล้ว
อันนี้จะเป็นอยู่ประมาณได้สามเนาะ
นี่ นี่ ว่านี่ก็ได้อยู่วางโลปลายๆ นี่พี่น้องเอ้ย
โลกว่าๆ นะคะ ได้แกงเนาะ
มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งอีก สิเป็นจั่งใดมื้อนี้
ถ้ามื้อนี้ยังได้อยู่กับมื้ออื่นก็อยู่ต่อนะคะ สาวผู้ไทยก็ได้ มีแน่นอนนะคะ เห็ดก็ได้ บางมื้อก็น้อย บางมื้อก็หลาย แล้วแต่เพิ่นสิออกเนาะ
ตาน้อยมื้อนี้มา สิเป็นจั่งใดบุมื้อนี้เนาะ เอาไปลุ้นกันครับ พอแล้วครับนี่ อยู่นี่ อยู่ผู้บักใหญ่หนึ่งเบิ่ง ขาวๆ
เมื่อวานนี้ไม่เห็นหัวไข่เพิ่นเนาะ มีหอยสาวผู้ไทยเอา มองนี้
ลึกแน่นอน ไปเบิ่งดอกนี้ครับ เบิ่ง ใหญ่ๆ โอ้ย มันมีไข่เพิ่นบ่แถวนี้ โอ้ ดอกใหญ่แท้
ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่า
มีทางงัดบ่
ไปแล้วครึ่งนึงเฮ้ย
บ่
ก็บิน
นี่คือกินบ่
ใหญ่ขนาดเลย เทียบกับมือสาวผู้ไทยเลยนะคะ
โอ้ สาวมันใหญ่ครับทางนี้
แกงเป็นดอกเลยเนาะ
จับได้พอแล้วครับ จักดอกบุ ฮะ หลายดอกบ่ โอ้ย มาครับ
ป๊าด ลงมาเบิ่งนี่
โอ้ย 10 ดอกครับพี่น้องครับ นั่นแหละ 10 กว่าดอกนั่นนะ
ดอกที่ 10นี่บ่ เมื่อวานนี้ก็เฮอเบิ่งอยู่ได้ ว่าไข่เพิ่นอยู่เลิก
โอ้บ่คิดว่าเพิ่นสิได้อีก
แสดงว่ามื้ออื่น
ตอนแรกว่า
สิได้อยู่อีกสะก่อนเนาะ
บ่คิดว่าสิได้อีกเด้มื้อนี้ บ่คิดว่าสิได้หลายปานใด คิดว่าสิหายากแล้วล่ะ
มีอีอยู่ใด อีหมู่หนึ่งอยู่ใด
บ่ เมื่อวานนี่ไปหลายโนนครับ เพื่อสิได้ โนนนี่นะได้แต่
เห็ดระโงกขาว
โอ้ ก็อย่างน้อยหมานเท่านะ
ดู
โอ้ นี่ มันผู้เพิ่นประจำการแล้วก็ได้ครับ
แบ่งกันกินเนาะ
โอ้ เบิดดอกหนึ่งเลยตัวนั้นนะ
แม่นบ่
เออ
มันรู้แซ่บดอกนั้น <laughs> ใหญ่หมู่
มันเบิดแล้ว โอ้ มึงนี่กะ เบิ่งครับ ของแซ่บเพิ่นก็เยอะ เอาไปลุ้นมาอีกกันนะ บ่เห็นอีกบ่
เนาะ
โอ้ย นั่น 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 นั่น
โอ้ย ยกนี่แท้
สองดอกครับ อุ้ย สาม
นี่บ่
โอ้ สี่ซะ สี่ ข้างนี้ก็สอง
บ่
นี่ก็สองดอก
โอ้ย เมื่อวานนี้ก็มาจอบอยู่ หาไม่เห็น
เมื่อวานนี่ไปโน่นหนึ่งนั่นเรา โอ้ บานหมดครับ
เป็นซาวๆ ดอกเนาะ หยับลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เก่าเมื่อวานนี้อันนี้ โอ้ย ดอกนี่ เรียบร้อย
อยู่ในไข่หนึ่งครับนี่
กำลังเป็นไข่ขึ้นมาอีก
มันนี้อะนะ
นี่แม่นมื้ออื่นมันหลายกว่านี้บ่
จักเดียว
มื้ออื่นสิเป็นกระตามา กระตา
บ่ละ ตาน้อยนี่ละ เพราะว่าเฮาฮู้จักแล้วว่าพูดทางนี้มันบ่เกินกระตานี้ไปได้ดอก
แม่นบ่เฮ้ย
ถ้าบ่แม่นยามมันหลายๆ อีหลีซะ นี่ครับอยู่นี่ สี่ดอกเด้นี่
โอ้ เพิ่นแตะขึ้นมาแต่ทางใต้พุ้นเนาะ ก็ย้อนเฮาไม่เห็นดอกเมื่อวานนี้ อื้อหือ
ตัวก้นตายแล้วครับ นี่ครับ ให้เป็นเขาก็ได้ดอกหนึ่ง อู้ แต่ลึก มึง จับบ่ได้พอแล้วครับ จักดอกนี่
ดอกหนึ่ง
ลูกขาว โอ้ ดอกนี่ มันเกิดแต่ใต้ดินเฮาเลยบ่ฮู้ว่ามันสิยังบ่ยังเนาะ ไข่ครับ
ตะไคร้ดอกตูมเนาะ
หาก็ได้ดอกแรกมื้อนี้ มีดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ดอก โอ้ งามขนาด เห็ดไข่ นี่พวงดอกหนึ่งครับ ได้อยู่ เฮ้ย ได้ครับ หอมไหม
บ่
โอ้ นี่ครับ ดอกตุ่มๆ เลยนี่
หอมขนาดเลยเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว สอง
มันก็สวยแท้เนาะ
บ่ไกลกันครับ
หม่องนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้สองไข่ นี่ เป็นดินเป็นแก่นนี่แหละ ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง
บ่เห็น
วางกกไม้นี่ นี่
โอ้ มันพอแล้ว เฮาจังบ่เห็น
มันเฒ่าแล้วมันก็บ่เห็นจังซี่ล่ะ
มันอยู่ใต้ดิน โอ้ย
เห็นอีบ่
หาไปอีกครับ เดินมาไกลเติบแล้ว เพิ่งจะพ้อสองดอกครับ
หมู่เก่า เมื่อวานนี้นะคะ
ว่าในดอกใหญ่เนาะ
เมื่อวานนี้จักดอกนะ หลายดอก
ไม่ได้สี่ดอก ห้าดอกว่าอยู่ครับ
ค่ะ หาใหม่ เอามาเลย
มันแปนมันลึก มันออกลึก
อ๋อค่ะ
มันคือมีใบตองนะ ใบตอง
เกาะอยู่ตื้นๆ เนาะ ถ้าอยู่น้ำหนาวนี่ก็คือว่ามีแต่ปลายเลยเนาะ นี่แม่นออกแล้วบ่น้ำหนาวเนาะ เห็ดระโงก
เนาะ เห็ดเผิ้งการ์ตูนกำลังออกวะ
บ่ เฮาได้ซะ จัก
เฮาก็ๆ
เรื่อย
เออ หาระโงกก่อน
มีหม่องเก่าสาวผู้ไทยเอาเห็นบ่
นั่นขาวๆ นี่ครับ
ที่สาวผู้ไทยหักเอา มันเอาขึ้นมาไม่ได้อะ เนาะ ไป
นี่อยู่นี่ครับ ดอกมัน
มันอยู่ไกลขนาดเลยเนาะ หมู่เพิ่นคือจังอยู่แต่พุ้น เพิ่นคือจังมาอยู่แต่พี้
มันใส่งอกครับ
งอก หมู่มีให้ดินนำบ่ โอ้ย อยู่เด้ออัน รีบเห็น
อุตส่าห์แอบมันวะ
ก็ยังเห็นอยู่
อันนี้อีกนะครับ
โอ้ เมื่อวานนี้เราได้ทางลุมเลย
แม่นบ่
นี่เด้ นี่เด้ เราเอานี่
แม่นเห็ดระโงกอยู่บ่วะ
ไม่ใช่ค่ะ
บ่แม่น อันนี้สิแม่นแท้ ห้องยาหันบ่แม่น
บ่แม่น เป็นขนนะบางอย่างนี่ เออ อันนี้ใบว้าย นี่เด้อันนึงนี่ โอ้ย
อย่างวายๆ แท้
ว้ายว้ายว้าย นี่นะ
หาโพนนี่บ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี้ครับ
เห็ดไข่หอม เห็นไหม ว้าย พี่ยังเรื่องพี่
อู้ หลายดอก นี่ครับ โอ้ เบิ่ง
พี่ดอกใหญ่
หลายดอก
ดอกใหญ่อยู่เทิงพี่ พี่ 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 เออ โหโจกเพิ่นนี่ หมดเนาะ
ว่าแล้วมันต้องเป็น
ก็มานำกันนี่แหละ ว่าสิว่า โอ้ย นี่ โอ้ย ระวัง มอกสะเข้า
เห็นนั่นแล้วนั่น
ดอกน้อยนั้นจ่งไว้เอามื้ออื่น มีแต่เพิ่นฮู้จัก บอก เอ้า สิละดอก
ตัวนี้มันดันนั้น ฮากไม้ไว้ มันก็เลยบ่ขึ้น
ได้อยู่เนาะ โอ้ มันปีนขึ้นมาเลย
ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ได้หลายดอกครับพ่นนี่
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน เบิ่ง มีแต่ตุ่มๆ เลย
โอ้ ตำแจ่วเด้ นี่ ปิ้งแล้วก็กินกับเลยนะ <laughs> ของพ่นนะ ปีนี้ถือว่าออกไวอยู่เด้เนาะ
แม่น พฤษภาเนาะ ปกติมันจะเริ่มมิถุนา แต่ว่าพฤษภาก็มีดำดอกสองดอก แต่ปีนี้คือหลายเลย
เอาหาไปอีกก่อนนี่ โพนหนึ่ง มันมีอีกบ่ ใต้ดินครับ ตัวนี้กำลังดันดินขึ้นมา แต่ดอกมันใหญ่เนาะ
เพิ่นดันก้อนหินเลย ก้อนหินเห็นบ่
มันก็เป็นจั่งซั้นเนาะ
โอ้ย ก็สวยแท้ สีส้มดีขนาดเลย ห่างเล็บก็ละ น้ำมองเพิ่นเป็นเห็ดก็ดีจนเมื่อยเนาะย่าง
มันนั่น มันบ่ได้เป็นทั่วไปครับ มันเป็นเฉพาะหม่องที่แบบว่ามันเคยเป็นได้ไหม เห็นอีกบ่ หมอกก็ลงครับ ย่างมาตั้งไกลครับ
พอสามดอกนี่
<laughs> ก็พอสามดอก คือว่านั้นมันบ่ได้เป็นทั่วไป มันหลายโนนครับ แล้วนี่ก็เลาะมาอีกสองโนนแล้ว มันจะเจอนี่แหละ อันนี้ก็สิขี่รถเลาะไปอีกหลายโนนครับ
หลายหม่องนะคะ
สิบ่ได้อีกซะบ่เนาะ
<laughs> ขนาดสาวน้อยก็ยังไม่ได้เต็มเนาะ สองหรือสามหรือสี่
โอ้ หลายดอกอยู่ซะ
เห็นดอกนี้ละก่อน
เอาเลิกเนาะ
แม่น เพื่อนเธออยู่ไหน
ให้ดอกหนึ่ง
งอกหมู่อีกแล้วบ่
นี่เกิดอยู่นี่วะ
อยู่ผู้เดียว โอ้ย สูตรเลย
ขูดๆ ตรงนี้ โอ้ เห็ดไข่ครับ เอา ถ้าบ่เห็นจะบ่ได้ไปยิง ตื่มกัน โอ้ ย่างไกลเติบครับ ยังบ่ทันได้อยู่ มันก็ได้ดอกหนึ่งนี่แหละ ป๊าด ง่ายนวลมาแล้วครับ นี่ มันจะพ่อ
เห็นไข่มันไว้บ่
บ่ เมื่อวานนี่เอาไข่มันละ สองสามไข่
โอ้ย เห็นอยู่
อยู่ใต้ดินตัวนี้เราบ่เห็น
ไข่อยู่มีหัก หรือหักแล้ว <laughs> โอ้ย สวยแท้ หมดแล้วบ่
เขาเอาไข่มันสี่ห้าไข่
นี่ก็คือเอาก่อนจ้ะคุณผู้ชม
โถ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  เกิดแล้ว เกิดแล้ว อยู่บ้านเฮาก็ได้ โอ้ หัวแหลม เกือบบ่เห็นเบิ่ง
โอ้ย สีคือบ่ตองกันละนะ
ผมเห็นละโงกเหลืองดีว่า
แม่น เบิ่งมันคือละโงกได้อยู่บ่ โอ้ หัวเขาเจ้าจิ้มเอานี่
ปกตาบ หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกก็แซ่บได้
หวานแท้ได้นี่
หวานนั่นแหละ
ขี้ตุ
ยังพ้อดอกหนึ่งครับ เอ้า พ้อแล้วครับ
ที่ดอกนี้สิ
โอ้ย
ก็ออกเป็นอยู่ก้อนหิน
ออกห่างๆ ครับ มื้อนี้คนบ่ค่อยมาครับ เพราะว่าเพิ่น
เมื่อวานนี้อาจจะมีได้เนาะ
เพิ่นบ่ได้มั้ง เมื่อวานนี้คนหลายอยู่
หมานแต่ผู้หมานนั่นแหละเนาะ เห็ดก็ได้ นี่แม่นว่ามาป่าเดียวกันจะได้กันทุกคนเนาะ
แม่น บางคนเพิ่นก็มาแต่เดิกครับ
สาวภูไทก็เห็นได้ๆ แค่นี้ก็หลายชั่วโมงแล้วค่ะ ย่างหา แม่น ก็ได้
มาตั้งแต่เช้าจนฮอดตะเว็นก็ พี่ลางเทื่อก็เกือบเที่ยงพุ้นแล้วครับพี่น้อง
จังพ้อคลิปหนึ่ง
เออ เห็นบ่
กระลิงลงมา เห็นบ่ ย้อนว่าสองไข่สามไข่จักอยู่ไสนี่ล่ะ
นี่นา นี่นา
โอ้ยแล้ว
นี่ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่สองไข่ครับพี่น้อง มานี่บ่พ้อ
ไม่ มื้ออื่นหลายกว่านี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นย่างเหมือนกันเท่าผม มื้ออื่นหลายกว่านี้ จักแล้วมันมีแน่เนาะ แม่น เฮ็ดก็ได้
คือว่าบ่ได้เด้มื้อนี้นะ ยังได้เท่านี้เนาะ โอ้ สองไข่พุ้นบ่ซะ
แม่น
โอ้ นึกว่าไข่หนึ่ง
ตอนแรกเห็นอันเดียว
ตอนแรกเห็นเดียว
เออ บัดนี้เห็นสี่
โอ้ เห็นแล้วบ่ครับ ยัง
ยัง
นี่ นี่สามครับ
ย่างไปเรื่อยๆ ก็คือพอได้อยู่เนาะ โอ้ เหลืองของแท้ได้นี่ เหลืองจริงๆ ว้าย
ว้าย บ่เป็นหยังครับ
ทนทาน
ทนทานอยู่ ตกลง
ดังวายๆ อยู่ โอ้ย มันคือเหลืองหลายวะ มาเบิ่งอันนี้ คุณนะ
เห็นแวบๆ ครับพี่น้อง
เห็นโหขาวๆ แต่แรก
เบิ่งดูพี่
ว่าแม่นเห็ดระโงก
นั่น โอ้ ดอกใหญ่นึงครับ
รถกายไปหลายคันแล้วเนาะ เขาก็ไม่เอาเนาะ
เขาก็กายอยู่รอบแรกกัน
เฮ้ย โอ้ย
มาอีกโน่นหนึ่งครับ พากันได้สองดอก ใหญ่ๆ ครับ หม่องละดอกสองดอก สองดอกครับ ดอกบาน
โอ้ อยู่เลิกขนาดเลย โอ้ หม่องเก่าปีกายนี่ที่เป็นปุ่มหลายๆ เลยนี่นะ พอจำได้เลย
ดอกใหญ่พร้อมเนาะ
เอาดิ พอที่มันเป็นอยู่ตรงหั้นนะ เป็นปุ่มใหญ่นะ
เป็นยังไงบุ ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ยังเหลืออยู่ครับ โอ้โห ดอกใหญ่พร้อม
ขาเนาะ
นี่ครับ ตาน้อยของเขาได้กายครึ่งตาขึ้นมาอยู่ ว่าสิบ่ได้พุ้นล่ะครับมื้อนี้นะ
แม่น
เนาะ
แต่พอได้ฟุกได้เห็ดระโงกเหลืองเนาะมื้อนี้เนาะ
คือฮอดก็ได้ยังอยู่อยู่ครับเนาะ
มื้ออื่นก็สิมาอีกมื้อหนึ่งอยู่ดอก เพราะว่าเหมือนจะขึ้นแบบไม่เห็นไข่ไว้เลย เห็ดนะ
เผื่อมันฟุกขึ้นเนาะ หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
แม่น เผื่อมันฟุกหลายกว่าเก่า แต่สาวผู้ไทยไม่ได้เห็นเห็ดไว้นะคะมื้อนี้ ครับ ไม่ได้เห็นเห็ดขี้ดินแตะหรือ
เมื่อวานนี่จงไว้ไข่หนึ่งสองไข่นี่แหละ
แม่น
ได้อยู่ครับ โอ้ ได้เห็ดเผิ่งก็ได้สองสามดอกอยู่ครับ เห็ดเผิ่ง นกยูงได้
แต่ว่าอากาศตอนนี้คือฮ้อนอบอ้าวขนาดเลย
ก็เลยคิดว่ามันสิเกิดอีกจักเผลอ
เนาะ
เออ
ไป
เอาบ่คือก็สิไปนำหนาวพุ้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ปีนี้ก็ได้เนาะ ปีนี้ปี 68 เด้อครับ เดือน
พฤษภาคม
สิปลายเดือนพฤษภาแล้ว
จ้ะ
เนาะ นี่แหละครับ ก็ได้อยู่เนาะ
ไป เฮา
ไป บัดนี้ เมือก่อน ออกเมือก่อนครับ มื้อยังพ้อกันใหม่บัดนี้
จ้า
มื้อนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ